วันนี้ผมจะมาเสนอเรื่องการตกตะกอน เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลว โดยสารผสมนั้นจะมีลักษณะขุ่นเราสามารถแยกสาร ได้ โดยวางสารผสมทิ้งไว้แล้วให้ของแข็งที่แนวลอย
อืม
ค่อยๆตกตะกอนรวมกันที่ก้นภาชนะ ตามแรงโน้มถ่วงของโลก
แรง โน้มถ่วง
แรงโน้มถ่วงของโลกหากต้องการให้ของแข็ง
เลยพี่ได้กอสั้นเหมือนกันเนี่ย
ที่แขวนลอยตกตะกอน
อืม
ได้เร็วขึ้นอาจใช้สารตัวกลางเช่นสารส้มมาทำให้อนุภาคของตะกอนเกาะกันเมื่อ อนุภาคมากขึ้น
อันนั้น
น้ำหนักก็มากขึ้นจึงตกตะกอนเร็ว
อืม
ทำให้สามารถแยกตะกอนของแข็งออกจากของเหลวได้
อืม มาดูที่ตรงนี้ค่ะ ว่ายังไง
เอาเลย เอาเลย
กับดื้อ
ขวดนี้ทำไมเป็นยังไงอธิบายเลยค่ะ
เอาฉันอธิบายเลย
กับดื้อ
เอาอธิบาย
เอากับดื้อ
เร็วใครอ่ะอธิบายก็ได้อธิบายง่ายๆนี่ ไหนเป็นสารเนื้อผสมอยู่คะอันไหน
อันนู้น อันนี้
ชี้สิอันนี้และทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปเราตั้งทิ้งไว้ เกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดการตกตะกอน
เกิดการตกตะกอนนะแยกเป็นอะไร
สารเนื้อเดียว
จัน
สารเนื้อเดียวมีอะไรบ้างมาดูซิ
มีขี้ไก่
ก็คือมีแยกเป็นส่วนของน้ำที่มันใสขึ้นใช่ไหม
ใช่
กับข้างล่างเป็น เขาเรียกว่าเป็นสารแขวนลอยตะกอนแขวนลอยอยู่ข้างล่างทีนี้แสดงว่าอันนี้ใช้แรงโน้มถ่วงใช่ไหม
ใช่
ใช้เวลาอย่างเดียวนะถ้าอยากให้เร็วขึ้นก็คือใช้อะไรคะ
สารส้ม
สารส้ม
สารส้ม